สวัสดีค่ะ วันนี้จอยจะมารีวิวแป้งที่มีชื่อว่าเนื้อทอง สี่ห้าหก ค่ะ เป็นแป้งสำหรับสายมูที่นอกจากจะช่วยเสริมดวงชะตาแล้วนะคะ ยังเป็นแป้งที่ใช้ดีมากๆอีกด้วยค่ะ นี่เลยค่ะ ตัวแพ็กเกจของเขาจะเป็นสีชมพู pink gold สวยงามแบบนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งก็จะมี สอง เบอร์ คือเบอร์ ซี หนึ่ง และ ซี สอง ค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ สาม ตัวท้ายอันนี้เป็นเลขนำโชคสำหรับคนที่ชอบลุ้นโชค แต่ละตลับเนี่ยจะมีเลขไม่เหมือนกันค่ะ ตลับนี้นะคะเป็นแป้งผสมรองพื้นที่สามารถปกปิดได้เป็นอย่างดีค่ะ ไม่ต้องใช้ครีมรองพื้นเลย แล้วที่สำคัญกันน้ำกันเหงื่อเนียนสวยตลอดทั้งวันแน่นอนนะคะ ซึ่งจอยก็ได้ใช้แต่งหน้ามาแล้วในวันนี้ แต่ว่าเดี๋ยวจะมาพิสูจน์ให้เห็นว่าสามารถปกปิดจุดด่างดำได้จริงๆค่ะ โดยจอยจะใช้ cleansing เช็ดเครื่องสำอางตรงที่มีจุดด่างดำออกค่ะ แล้วลองใช้แป้งทาไปใหม่ จะได้เห็นกันว่ามันปกปิดได้ดีจริงๆค่ะ ตรงนี้นะคะก็คือผิวจริงของจอยนั่นเองนะคะ ที่ไม่มีแป้งไม่มีรองพื้นใดๆทั้งสิ้นจะเห็นว่ามีรอยสิวนะคะ ทั้งรอยดำแล้วก็รอยแดงอยู่เยอะมากๆเลย เดี๋ยวเรามาลองทาแป้งกันเลยค่ะ โอ้โห เป็นยังไงบ้างคะ หลังจากที่ทาแป้งปิดทับรอยสิวไปแล้ว โอ้โห จุดด่างดำเนี่ยแทบมองไม่เห็นเลยนะคะ ไม่ต้องใช้รองพื้น ไม่ต้องใช้คอนซีลเลอร์เลยค่ะ แป้งของเขาเนี่ยดีจริงๆนะคะ ปกปิดได้เนียนกริบเลย เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันค่ะว่าถ้าโดนน้ำแล้วเนี่ยจะเป็นคราบหรือว่าจะหลุดลอกออกหรือเปล่าค่ะ นี่เลยนะคะ เราจะใช้สเปรย์น้ำแร่มาลองฉีดที่ใบหน้าดูค่ะ เราจะได้รู้กันว่าแป้งเนี่ยสามารถกันน้ำกันเหงื่อได้จริงหรือเปล่าค่ะ ฉีดฉ่ำขนาดนี้นะคะ เป็นยังไงคะ ดูใกล้ๆ สังเกตเห็นว่าน้ำที่อยู่บนผิวเนี่ยยังเกาะแบบโดยที่แป้งเนี่ยจะไม่เป็นคราบไม่หลุดลอกออกมาเลยนะคะ แสดงว่าแป้งของเขาเนี่ยกันน้ำแล้วก็กันเหงื่อได้ดีจริงๆค่ะ นะคะ เห็นไหมคะว่า แป้งก็ยังคงเนียนสวยเหมือนเดิมนะคะ เหมือนตอนแรกไม่เปลี่ยนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสำหรับใครที่ยังไม่ได้ลองนะคะ วันนี้ลองเลยค่ะ แป้งเนื้อทอง สี่ห้าหก ค่ะ ใช้ดีจริงๆค่ะ